สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันนะคะกับดิฉันนางสาวเนตรทราย โลภวิจิตรอารีนะคะ วันนี้เราไม่ดูรถภายนอกกันแล้วนะคะ เราจะมาชมภายในของ รุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ddi L DA นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะค่ะ เรามาชมกันนะคะ ภายในห้องโดยสารของ Space Cab ddi L DA นะคะ คันนี้ที่เห็นนะคะจะเป็นเกียร์ ธรรมดา หก สปีดนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าจอ หน้าจอสัมผัสนะคะ ค่ะ นี่จะเป็นปุ่มแอร์นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ จะมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ค่ะ ตัวปุ่มนี้จะเป็นตัวปุ่ม เลื่อนขึ้นลงของตัวกระจกไฟฟ้า แล้วก็ตัว ล็อก ไม่ให้กระจกเลื่อนขึ้นลงนะคะ เป็นตัว control เป็นตัวบังคับอะค่ะ เบาะภายใน จะเป็นเบาะผ้านะคะ จะเห็นว่าเบาะของ อีซูซุในรุ่นนี้นะคะ จะกว้างนั่งสบายมากเลยนะคะ ค่ะ มีที่วางแก้ว อเนกประสงค์มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังต่อกันเลยนะคะ บริเวณด้านหลังนะคะ จะเป็นที่สำหรับ วาง ของนะคะ จะมีปุ่มเอ่อจะมี ตัวไล่ฝ้านะคะ แผงไล่ฝ้าค่ะ ที่พักแขนนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่า นี่ค่ะ พร้อมวางแก้วน้ำนะคะ ฟิล์มที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นฟิล์มติด ที่หกสิบ แปดสิบนะคะ ค่ะ ก็ชมกันแล้วนะคะ ท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ดิฉัน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ สาม สี่ ห้า อีซูซุรามคำแหงแยกบ้านม้าสุขาภิบาลสาม ทักทายกันได้สอบถามกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิป นะคะแล้ว ก็เดี๋ยวชมกันใหม่ ติดตามกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปนี้นะคะ ดิฉันนางสาวเนตรทราย รุ่งสิทธิ์อารี จากบริษัทอีซูออโต้เซ็นเตอร์ รามคำแหงสุขาภิบาลสามนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านคงจะมีปัญหาอยู่ว่าอยากจะดูรถ แล้วเราจะไปดูได้ยังไงนะคะ ในช่องทางของการติดต่อนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ มีทั้งทางด้านโทรศัพท์ หรือลูกค้าเข้ามาที่โชว์รูมโดยตรงก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าอยู่ละแวกนี้อยู่ในโซนสุขาภิบาลสามนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่โชว์รูมเราได้นะคะ เราจะมีที่นี่นะคะจะมีรถหลากหลายรุ่นนะคะ อย่างรุ่นที่ดิฉันยืนอยู่เนี่ยก็คือรุ่น X Series นะคะ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีรุ่นอื่นๆ ซึ่งลูกค้าอยากจะทดลองขับ ก็ได้นะคะ ท่านใดก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่า มีความ สงสัยในรุ่นรถ หรืออยากได้ราคาอยากสอบถาม จะใช้เงินอย่างอย่างเท่าไหร่ออกในการออกรถ หรือว่าคุณสมบัติของผู้ซื้อเป็นยังไงนะคะ โทรมาติดต่อกันได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ